ประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังถูกหยิบยกขึ้นมาระดมความเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อวานนี้สมัชชาคนจนเขาเปิดเวทีนะคะ เบิกฟ้ารัฐธรรมนูญใหม่ มีทั้งนักการเมืองนักวิชาการนะคะ เข้าร่วมเวทีในครั้งนี้ค่ะ
ก็มีคุณ อาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีมีไอติมฮะผลิตวัชรศิลป์โฆษกพรรคก้าวไกลมีคุณบารมีชัยรัตน์ที่ปรึกษา
ค่ะ
สมัชชาคนจนดำเนินรายการโดยคุณศิโรตม์นะฮะก็อาจารย์สิริพันธ์ฮะบอกก็พูดถึงหลักการก่อนว่าเห็นด้วยที่รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
60 นะจะต้องได้รับการแก้ไขเพราะมาจากคณะรัฐประหารไม่มีความชอบธรรมในแง่กระบวนการก็ร่างมาจากคนกลุ่มเดียวกระบวนการได้มาซึ่งประชามติก็เป็นการรณรงค์เห็นต่างไม่ได้ที่สำคัญ
ค่ะ
ยังมีการเพิ่มคำถามพ่วงอันไม่ชอบมาพากลทีนี้ในส่วนของวัตถุประสงค์ของรัฐธรรมนูญ 60 รวมถึงฉบับ 50 ซึ่งมีที่มาหลังการทำรัฐประหารนั้นเป็นไปเพื่อลดทอนอิทธิพลของพรรคการเมืองขนาดใหญ่และสืบทอดอำนาจชนชั้นนำหรือกลุ่มจารีตซึ่งฉบับปี 60 ได้บรรลุวัตถุประสงค์ได้แล้วอย่างเข้มข้นสะท้อนการเลือกตั้ง เมื่อปี 2562 เรียกว่าวัตถุประสงค์แอบแฝงของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
60 คือความตั้งใจจะใช้ยาแรงกับทุกเรื่อง จึงนำมาสู่การบรรจุสนามเพาะหรือหลุมพรางทางการเมืองไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวเพื่อให้แก้ไขเป็นไปได้ยาก
ค่ะ
คือบรรลุวัตถุประสงค์
บรรลุวัตถุประสงค์
เป็นไปตามเจตนารมณ์ของผู้ร่าง
ฮะ
สำหรับการจัดทำประชามติให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหากไปดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 4/2564 เนี่ยอาจารย์สิริพันธ์เนี่ยเขาบอกว่า จะเห็นคำหลักๆที่ว่าอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นของรัฐสภาและอีกส่วนที่ว่าให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญให้ความเห็นชอบก่อน จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีการจัดทำประชามติก่อน แต่ว่าอาจารย์สิริพันธ์เขา ก็บอกว่าอยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีเนื้อหาทันสมัยและตอบโจทย์ประชาชน ยกกรณีตัวอย่างของประเทศชิลีที่มีความพยายามในการจัดทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ไม่ผ่านถึง3ครั้งนะฮะในรอบที่
ค่ะ
2ปีที่ผ่านมามีการเลือกตั้งสสรถึง2ครั้งในครั้งแรกประชาชนบอกว่าเนื้อหามีความก้าวหน้าเกินไปครั้งที่2มีความอนุรักษ์นิยมขวาจัดเกินไปสะท้อนภาพสังคมที่เป็นการดึงกันระหว่างฝ่ายซ้ายจัดและฝ่ายขวาจัดที่ชิลี
ค่ะ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนเราว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้ฉันทามติที่โอบอุ้มความเห็นต่างทั้งหลายทั้งปวงได้ ซึ่งในที่สุดชิลีรอบล่าสุดประชามติก็คือไม่ผ่าน แล้วก็จบไปเลยนะฮะกระบวนการก็ถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วหลังจากไม่ผ่านดึงกันไปดึงกันมาแล้วประชาชนก็
ค่ะ
สรุปออกมาผ่านประชามติแล้วมันก็
ใช่แล้วประชามติของเราเนี่ยยังต้องใช้2ชั้นด้วยคือใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของคนมีสิทธิ์ใช่ไหมแล้วก็ไอเสียงกึ่งหนึ่งที่ไปใช้สิทธิ์
ค่ะ
ก็ต้องไปโหวตให้ได้ yes มากกว่า3คำถามก็คือมี yes มี no มีงดออกเสียง
คือหลุมพรางที่ทิ้งไว้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในรัฐธรรมนูญไงมันในกฎหมาย
ประชามติ
ประชามติด้วย
ค่ะ
คือเขาเรียกว่าไม่รอบนี้ไม่เสียของ คือ 49เนี่ยนะฮะมันถูกมองว่าเสียของเพราะว่าจัดการประชาธิปไตยไม่สิ้นซาก
ใช่
แต่ว่า60เนี่ยไม่เสียของจัดการประชาธิปไตยได้เรียบร้อย แถมให้มีความรู้สึกด้วยว่า สามารถมีรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งได้แต่ทำอะไรรัฐพันลึก ไม่ค่อยได้ มันสุดยอดจริงต้องอันนี้ต้องชมนะต้อง
สุดยอด 60
ชมฝีมือ ของผู้ซึ่งชนะ
มีชัยมีชัย ต้องชมมีชัย
ผมว่าต้องชมคนที่ไปเชิญคุณมีชัยมาเพราะว่าผมคิดว่าเขาก็ยังชนะอยู่ในทุกวันนี้
ค่ะ มาดูท่าทีของ ที่ปรึกษาสมัชชาคนจนบ้างนะคะก็บอกว่ารัฐธรรมนูญปี
ครับ
60 เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เลวร้ายที่สุดที่เคยมีมาเพราะว่าให้ความสำคัญกับความมั่นคงของรัฐมากกว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะสิทธิเสรีภาพเนี่ยกลายเป็นหน้าที่ของรัฐรัฐแย่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนไปนะคะมียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีตัวแทนสมัชชาคนจนเห็นว่าอย่าไปเสียเวลากับการทำประชามติมากนักนะคะคือบอกว่าพวกเขาเนี่ยเดือดร้อนมามากแล้วถ้ารอไปอีก4 ปีพวกผมไม่มีที่อยู่กันพอดีค่ะ
คุณบารมีก็บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ควรมีการให้อำนาจหน้าที่ของรัฐยุทธศาสตร์วุฒิสภาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง จากการเปิดเวทีรัฐธรรมนูญคนจนไม่มีใครต้องการวุฒิสภาส่วนเรื่องที่มี ที่ควรมีคือการกระจายอำนาจกระบวนการยุติธรรมรัฐธรรมนูญ หมวด1หมวด2เขาบอกว่าควรแก้ไขด้วยได้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณบารมี
ค่ะ อืม
คุณไอติมนะฮะก็ยาวเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าในส่วนเนื้อหาเนี่ยมีหลายมาตราหลายส่วนที่อาจบกพร่อง
ค่ะ อืม
และถดถอยเชิงประชาธิปไตยเมื่อเทียบกับฉบับก่อนหน้า นะฮะทั้งโจทย์คุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนและโจทย์ออกแบบสถาบันทางการเมืองต่างๆให้ชอบธรรมตอบสนองความต้องการของประชาชนรวมถึงการตรวจสอบถ่วงดุลอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับฉบับใหม่ไม่พอถ้าเนื้อหาเหมือนฉบับ 60 ก็ไม่สามารถตอบโจทย์ปัญหา ที่การเมืองไทยเผชิญอยู่ได้ต้องเป็นฉบับใหม่ที่มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยที่ต้องย้ำ เพราะถ้าเราตั้งเป้าแค่ว่าต้องมีฉบับใหม่ไม่ได้สนใจเนื้อหา ก็อาจจะได้ฉบับใหม่ก็จริงแต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้
ฮะมีอีกท่านหนึ่งฮะคุณนิกรจำนงครับก็พูดถึงหยิบสิ่งที่คุณบรรหารเคยพูด
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมก็ว่าแหลมคมอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
คุณนิกรบอกว่าคุณบรรหารเคยพูดว่าเลือกตั้งมาก่อนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
ค่ะ
จะค่อยๆดีขึ้น
อืม
แล้วคุณนิกรบอกว่าที่ศึกษารัฐธรรมนูญมาหมวด1หมวด2ไม่ได้มีปัญหา
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประชาชนแต่หมวดที่เหลือมีปัญหาหมด ก่อนมีอำนาจอธิปไตย3ฝ่ายตอนนี้มันมีฝ่ายที่4เป็นองค์กรอิสระและยังมีฝ่ายที่5คือศาลรัฐธรรมนูญอยู่เหนือทุกอำนาจตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งตนไม่เห็นด้วยเป็นกรรมการอยู่ตอนนี้มีประสบการณ์มากพอเห็นการเกิดการแตกการดับของรัฐธรรมนูญหน้าที่ที่ทำตอนนี้คือต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่ให้สำเร็จให้ได้ถ้าไม่สำเร็จเราจะอยู่กับมันไปอีกนาน
คุณนิกรจำนงเขาฟาดตรงๆเลยนะ
ค่ะ
คือหมายเขาว่าเขาบอกว่า คือในประเทศระบอบประชาธิปไตยปกติเนี่ยนะฮะก็จะมีกระบวนการยุติธรรมใช่ไหมฝ่ายตุลาการใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็จะมีศาลสูงสุดนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มีฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็มีฝ่ายบริหาร
ฮะ สามอำนาจถ่วงดุล
ของเราเนี่ยแล้วที่อื่นเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า fourth estate คือ
อ่าฮะ
สื่อเนี่ยถ่วงดุล
ฐานันดรสี่
ซึ่งสื่อก็เป็นปัญหานะในหลายประเทศก็คือว่ามีอิทธิพลกว้างขวางนะฮะในการสร้างความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าของเราเนี่ยองค์กรอิสระเนี่ยเป็นปีกที่4ไอ้สื่อนี่เป็นอีกปีกหนึ่งของมันเองเลยเรามีปีกที่4ต่างหากเรามีปีกที่4องค์กรอิสระเสร็จแล้วเรามีศาลรัฐธรรมนูญต่างหาก
ครับ ฮะ เป็น องค์กรที่ห้า
ซึ่
ตรวจสอบถ่วงดุล แล้วมีตัวปิดอีกคือทหาร
ง นั่นคือตัวปิดนั่นคือ ใน
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเอาไม่อยู่
คือตัวปิดทหารเนี่ยมันอยู่ในระบบแต่ว่ามันนอกระบบอะก็คือว่ามันเกิดขึ้นได้ มัน reset ระบบได้
อืม
แต่ก็
อ่าฮะ
อืม
แสดงว่ามันอยู่ในระบบแต่ว่ามันอยู่นอกระบบปกติ
ค่ะ
คือของเราเนี่ย มันถึงเป็นเช่นนี้ไอ้ แต่ละเรื่องเนี่ยนะฮะที่พูดกันแต่ว่าแสดงว่าคุณนิกรเขาเข้าใจไงว่าเมื่อมีฉบับใหม่เนี่ยมันต้องไม่มีสิ่งใด
ใช่
ที่มันแปลกปลอม
อืมอืม
หรือไม่ก็คือต้องไม่มีอำนาจขนาดนี้
อืม
มันควรจะเป็นอะไรเป็นมืออาชีพเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเช่นกกต.มาทำหน้าที่เลือกตั้งเสร็จแล้วก็เลิกลากันไปเมื่อเสร็จเลือกตั้ง
ไม่ใช่กรองคน
อืม
มันควรจะเป็น subcontract ไม่ใช่เป็นองค์กรสถาบันแบบนี้
<laughs>
อืม
คือจัดงานพอ จัดการเลือกตั้งพอนับคะแนนแล้วก็กลับบ้าน
คุณนิกรบอกด้วยนะคะว่า ค่อนข้างน้อยใจค่ะว่าสสเนี่ยทำแบบสอบถามออกมาเนี่ยนะคะตอบกลับมา 221 คนนะคะผลปรากฏว่าคำถามเว้นหมวด 1 หมวด 2 กับสมาชิกสภารัฐธรรมนูญมาจากการเลือกตั้งโดยตรงนี้มีความเห็นใกล้เคียงกันส่วนคำถามที่มีความเห็นพ้องกันคือเห็นควรทำประชามติ รอบที่ 1 78% และรอบสุดท้ายต้องทำ 79% ส่วนสวตอบคำถามกลับมาเพียง 69 คน
ก็
ก็เขาไม่ได้อยู่ในระบอบ ประชาธิปไตยสวชุดนี้
คือเขาแต่ว่า
เขามาจากแบบอื่น
หลายสิ่งต้องค่อยๆทำเนี่ยเขาคุณนิกรบอกเองเนี่ยบอกว่า
ต้องค่อยๆทำนะ
เส้นเลือกตั้งมาแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นหวังว่าเป็นเช่นนั้น
ค่ะช่วงบ่ายวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็จะมีการแถลงข่าวนะคะมาตรการเรื่องของการลดหย่อนภาษีสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทนะคะมาตรการนี้จะมีขึ้นระหว่าง 1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เรียกว่า e-receipt ที่กำหนดให้ผู้มีเงินได้ ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญ หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลหักลดหย่อน ค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการเท่าที่ได้จ่ายเป็นค่าซื้อสินค้า
ค่ะ
หรือค่าบริการสำหรับการซื้อสินค้าหรือการรับบริการในราชอาณาจักร ให้กับผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์นะฮะ
อืม
ไม่เกินจำนวน 50,000 บาทนะครับตามจำนวนจ่ายจริงแต่ว่าไม่เกิน
ค่ะ
50,000 บาท
อืม
แล้วก็ต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปในแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน e-tax voice invoice แล้วก็ e-receipt ของกรมสรรพากร นะเว้นแต่ค่าซื้อสินค้าหรือบริการ ดังต่อไปนี้จะจ่ายให้แก่ผู้มิใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็ได้นะฮะก็เขามีเรื่องยกเว้นอะไรของเขาด้วยแต่ว่า สินค้าลดหย่อนไม่รวมไปถึง แอลกอฮอล์ ยาสูบ นะฮะที่ไม่สามารถหักลดหย่อนได้นะฮะ
ค่ะ
รถยนต์จักรยานยนต์แล้วก็เรือแล้วก็ค่าน้ำค่าไฟไม่รวมค่าอินเทอร์เน็ตก็ไม่รวม
อืม ค่ะ
ค่าเบี้ยประกันวินาศภัยก็ไม่รวม
อืม
ก็แต่ว่าที่เหลือเขาก็
น้ำมันเชื้อเพลิงล่ะ
น้ำมันเติมน้ำมันใช่ไหมฮะ
ฮะ เติมน้ำมันเนี่ยมันเคยใช้ได้เมื่อคราวที่แล้ว อันนี้ไม่ได้ระบุว่าใช้ได้ไม่ได้นะ
ใน ไม่ได้ระบุว่าห้ามนะในนี้
อือฮึ
คือน้ำมันนี่มันก็จำเป็นอยู่นะ
มันเคยห้าม
อ๋อมันเคยห้าม
มีปีที่แล้วปีต้นปี66อ่ะปีเนี้ย
ฮะ
ใช้น้ำมันได้
อืม
มันก็เลยทำให้คนไปรอต่อคิวรอใบเสร็จน้ำมันเยอะไง
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็พอเขามีข้อมูลปุ๊บมันก็เร็วละ
อืม
ปีนี้เข้าใจว่าเขาไม่ได้ระบุในนี้นะเดี๋ยวไปขอเช็คอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าที่เขาห้ามส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้าง จำเป็นนะฮะ
อืม
ใช่ใช่เพราะว่า โจทย์มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ้าว
อืม
อ๋อคือ
ถ้าเกิดว่าไปจ่ายน้ำไฟมันก็ต้องจ่ายอยู่แล้วไง
ไม่อ๋อคือมันไม่ได้แบ่งเบาภาระนี่หว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะโจทย์ไม่ได้
มันไม่ได้ให้ประหยัด
อ้าว
มันไม่ได้อยากให้คุณประหยัดคือคุณต้องจ่าย 50,000 เพื่อเอาเงินไปคืนภาษี 10,000บาท
ต้องการให้ไปช้อปปิ้งอ่ะ
ใช่
อืม
มันเป็นลดแลกแจกแถมมากกว่าที่จะให้เงินนี่ไม่ใช่การให้เงินนี่เป็นการลดภาษีไอ้คืนภาษี
ค่ะ อืม อืม
ก็คือสรุปคือสำหรับคนมีตังค์เนี่ยก็คือว่าหนึ่งคือไม่ได้ 10,000 ละสองก็คือว่าเขาชักชวนให้จ่าย 50,000 ด้วย
เพื่อจะไปลดหย่อน 10,000
อืม ค่ะ
เพื่อให้ลดหย่อนได้ 10,000
ฮะ ก็บางคนถ้าอย่างคุณปื้มเงี้ยโดนหักภาษี 30% สมมติ
ดี ไม่ ใช่ ผมเนี่ยนะคือผมเนี่ยมนุษย์ปกตินะคุณชูวัฒน์
คุณปื้มจะได้คืนเยอะ
ไม่คือผมคิดว่าผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมก็พยายามที่จะดูว่าไอ้นโยบายพวกนี้มัน work ไหมจริงๆอ่ะ แต่มันก็หลายรัฐบาลก็ทำนะของพวกนี้
โอ้มันทำมา5 ปีเลยนะ
มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากนักสำหรับคน
อืม
ฮะ
ทั่วไปนะผมรู้สึกไอ้ลด
ใช่
จริงๆร้านค้าก็
หย่อนนู่นนี่
happy
อืม
ตัว VAT ที่มันเพิ่มขึ้นจากไตรมาสแรกของไอ้ไตรมาสที่เขากระตุ้นแต่ก่อนมันกระตุ้นปลายปีตอนนี้เขามากระตุ้นต้นปีเนี่ยมันก็
ค่ะ อืม
ตัว VAT ก็เพิ่มขึ้น
อืมอืมรายได้มันก็มากขึ้น
เพราะนั้นมันก็เลยแบบ ฝ่ายรัฐก็รู้สึกว่าโอเคทำก็ได้ฝ่ายผู้ประกอบการก็เรียกร้องให้มี
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
มาติดตามความคืบหน้าของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ประเมินว่า เรื่องของการออกพระราชบัญญัติเงินกู้ 500,000 ล้านบาทเนี่ยนะคะน่าจะผ่านความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาภายในเดือนมกราคมปีหน้า โดยโครงการน่าจะเดินหน้าได้ตามกรอบเวลาเดิมก็คือพฤษภาคม 2567 ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้อยู่ในช่วงซึ่งรอคณะกรรมการกฤษฎีกา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีการก็ประเด็นก็คือว่าต้องจนถึงหลังปีใหม่เนี่ยอาจจะ
อืม
มีความคืบหน้าซึ่งคุณจุลพันธ์เขาบอกว่ามั่นใจว่ากฎหมายจะผ่านชั้นกฤษฎีกาไปได้มั่นใจว่าโครงการนี้จะต้องเกิดและเดินหน้าต่อไปได้แน่นอนกระบวนการหลังจากกฤษฎีกาตอบกลับมาแล้วจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องมาวิเคราะห์ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบัน มีสภาวะเข้ากับองค์ประกอบหรือไม่ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องวิกฤตหรือไม่วิกฤตหากรัฐบาล วิเคราะห์แล้วว่าเข้าองค์ประกอบก็เดินหน้าโครงการต่อได้ทันทีส่วนจะมีใคร
ค่ะ
ตอบในสิ่งที่รัฐบาลวิเคราะห์หรือรัฐบาลตัดสินใจก็เป็นไปตามอำนาจหน้าที่โอเคก็
อืม
ดูเหมือนว่ามั่นใจ
ฮะ
ค่ะ
ก็เหลือทางกฎหมายนี่แหละกฤษฎีกาว่ายังไงตอบว่ายังไงแล้วก็มาดูกัน ถึงวันนั้น
อืม
ก็รัฐบาลก็ตัดสินใจเดินหน้าแล้วนี่ก็เดินหน้าฮะ
อืม
พฤษภาคม
พฤษภาคม67
โดยกรอบเวลาน่าจะยังไม่ได้ขยับไปอย่างมีนัยสำคัญอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ยังเป็นเวลาแบบนั้นอยู่
ค่ะ หลังจากที่รัฐบาลนะคะแถลงมาตรการแก้ไขหนี้ทั้งระบบนะคะไปเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อวานในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็ มีการอนุมัติงบประมาณกว่า 4,900 ล้านบาทนะคะเพื่อแก้หนี้ SME และหนี้นอกระบบที่เกิดจากวิกฤตในช่วงโควิด -19 ค่ะ
เป็นงบประมาณ 40,000 ถอยไป 4,900 ล้านบาทนะฮะแก้ไขหนี้
ค่ะ
SME โดยที่ จะมีมาตรการช่วยเหลือพักหนี้ผู้ประกอบการ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ล็อกดาวน์นะฮะมาตรการโควิดทั้งหมดตอนนั้นวงเงิน 400 ล้านบาทแล้วก็มีมาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและรองรับลูกหนี้นอกระบบ วงเงิน 4,500 ล้านบาท แล้วก็ยังมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ตามโครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19
คือ 4,900 ล้านบาทอย่างนี้มันต้องถือว่าให้ยืมนี่ใช่ไหมมันคือการให้สินเชื่อใช่ไหมงบ 4,900 ไม่ได้ทิ้งเปล่า
ใช่ค่ะเป็นมาตรการให้สินเชื่อเพื่อช่วยเหลือ
ถูกไหมฮะ
และรองรับลูกหนี้นอกระบบอันนี้ 4,500 ล้านและอีก 400 ล้านเนี่ยเป็นมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ทั้งนั้นมันต้องคือรัฐบาลอนุมัติวงเงิน 4,900 ล้านบาทในการแก้ไขหนี้
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่การอนุมัติงบ ถ้างบมันหมายถึงจ่ายแล้วเปล่าเลย
อืมอืม
ใช่ไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของวงเงิน
ค่ะ
เป็นการพักหนี้นะฮะอันเนี้ยเป็นการพักหนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็มีเขา มีการแก้หนี้ในระบบ4กลุ่มด้วยกันนะฮะตามที่ประชาชาติธุรกิจเขาเขียนวิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
4กลุ่ม10มาตรการ
อืม
ซึ่งก็เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นที่ทางดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลเลขานุการรัฐมนตรีคลังเนี่ยเขาได้เปิดเผยรายละเอียดออกมา
ค่ะ
คือท่านผู้ชมก็หาอ่านได้คือมันมีฉบับเต็มยาวเฟื้อยเลยใน ของเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจเนี่ยและประชาชาติธุรกิจขออภัย
ค่ะ ค่ะก็4กลุ่มนะคะก็คือกลุ่มที่เขาแถลงแหละค่ะก็คือกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะกลุ่มที่มีรายได้ประจำแต่ภาระหนี้เกินกำลังจ่ายนะคะเป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนและกลุ่มที่4ก็คือกลุ่มที่มีหนี้เสียเรื้อรังทีนี้แต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะออกมาตรการที่เหมาะสมกับ ภาระการใช้จ่ายหนี้ของแต่ละกลุ่มออกมา
อย่างกลุ่มที่มีสมมตินะอันนี้คร่าวๆคร่าวๆกันไม่ใช่สมมติของจริงฮะคือกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนเนี่ยก็จะมีมาตรการเกษตรกรพักหนี้เกษตรกรใช่ไหมอันนี้ก็บางส่วนก็ทำไปแล้วมีช่วยเหลือลูกหนี้เช่าซื้อลูกหนี้ลิสซิ่ง
ค่ะ อืม
มีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กยศบางส่วนก็ทำไปแล้วนะฮะกลุ่มหนี้เรื้อรังเนี่ยก็มีตั้งแต่
ค่ะ
ลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสียอะไรโอ้โหรายละเอียดเยอะมาก
อืม
เยอะมากนะฮะก็น่าศึกษาดูว่ามันมีความแปลกใหม่แตกต่างไปจากเดิมไหมแล้วที่รัฐบาลบอกว่าแก้หนี้คราวนี้เป็นการแก้หนี้แบบยั่งยืนเนี่ย
อืม
ก็ต้องลองไปตรวจสอบดูว่ามันยั่งยืนจริงไหม
อืม
แล้วก็มีค่าแรงก็รัฐบาลก็ผลักดันออกมาทีละเรื่องในช่วงท้ายปีเนี่ยนะฮะหลายประเด็นที่ก็มีความคืบหน้า
ค่ะ อืม ค่ะเรื่องค่าแรงขั้นต่ำวันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องน่าจับตาไปที่การเรียกประชุมของปลัดกระทรวงแรงงานนะคะเพราะว่ามีการเรียกประชุมคณะกรรมการค่าจ้างไตรภาคีที่ประกอบไปด้วยตัวแทนฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างและฝ่ายรัฐบาลประชุมกันที่กระทรวงแรงงานค่ะเพื่อขอความเห็นนะคะว่าจะสามารถพิจารณาค่าจ้างใหม่ได้หรือไม่โดยต้องอาศัยมติที่ประชุมรวมถึงประเด็นที่รัฐมนตรีแรงงานเนี่ยนะคะยังมีข้อกังขาเกี่ยวกับสูตรคำนวณค่าจ้างขั้นต่ำที่นำตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจในปี 63-64 ซึ่งเป็นช่วงที่โควิดระบาดมาคำนวณด้วยก็เลยส่งผลให้ดึงอัตราการปรับขึ้นค่าจ้างเป็นเหตุให้อาจจะต้องมีการพิจารณาสูตรคำนวณค่าจ้างใหม่หรือไม่นะคะก็เลยจะต้องขอความเห็นจากบอร์ดค่าจ้างค่ะว่าควรปรับอัตราค่าจ้างอัตราใหม่บางจังหวัดหรือไม่
รัฐมนตรีพิพัฒน์รัฐกิจประการ ว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์แทรกแซงหรือชี้นำคณะกรรมการไตรภาคีนะฮะ
ค่ะ
แต่สามารถแนะนำฝ่ายข้าราชการได้ว่าให้คงหลักการในอดีตไว้แต่ให้ลงรายละเอียดทั้งหมด ก็จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับข้อสรุปของไตรภาคีมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นก็เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไปแทรกแซงสั่งให้มันเป็นไปตามที่นายกต้องการ
อืม
นะครับเสร็จแล้วเขาก็บอกได้ว่าคงจะไม่ประกาศเหมารวมทั้งจังหวัดแต่อาจจะลงลึกในรายอำเภอเทศบาลหรือรายอาชีพ หมายความว่าเป็นอีกมิติหนึ่งของกระทรวงแรงงานในยุคที่เข้ามาทำงานแล้วก็ยุคของนายกเศรษฐาที่ได้ให้นโยบายมา ก็คือว่า
อืม
ประเทศไทยอาจฉีดการท่องเที่ยวฉะนั้นสาขาท่องเที่ยวและบันเทิงค่าแรงก็ควรที่จะขึ้นเป็นกรณีพิเศษได้หรือไม่ ตามที่กระทรวงมหาดไทยและการเปิดสถานบริการได้ถึงเวลาตี 4ใน4จังหวัดดังนั้นภาคการบริการการท่องเที่ยวควรที่จะขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำได้มากกว่าสาขาอื่นหรือเปล่าวันนี้ก็ อันนี้เขาเปิดประเด็นคุ
ค่ะ
ยกับสื่อ
อืม
ว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาเท่ากันหมด ก็คือจริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยว คณะกรรมการก็จะเคาะอีกรอบแล้วมันขยับขึ้นไป
เขาจะเคาะอีกรอบแล้วเขาก็ยังยืนยันว่า ตอนแรกเขายืนยันว่าไม่ทบทวน พอทบทวนแล้วก็จะใช้สูตรไหนล่ะในการทบทวนก็ต้องใช้สูตรอันนี้คำถามก็คือว่าการขึ้นค่าแรงแต่ละครั้งเนี่ย มันใช้สูตรนี้ไหม
ก็เขาอาจจะยอมประกาศล่วงหน้าว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะขึ้นเท่าไหร่ให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้น ก็คือผมเห็นข่าวพาดหัวข่าวอันนี้นะว่าไฟเขียวขึ้น2รอบปีหน้าใช้มติค่าแรงขั้นต่ำเดิม
อืม
ก็ คือโยนกลับมาให้นายกพึงพอใจเล็กน้อย ก็อันนี้พิสูจน์ไงว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่นายกไงคนจะได้บอกได้ว่านายกไม่แทรกแซงแต่ว่าประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
ตามพาดหัวข่าวคือเคาะกลับมาเหมือนเดิมนะรักษาแบบรังวัดของคณะกรรมการไว้
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวปีหน้าได้ขึ้น2รอบ
แปลว่าปีนี้ไม่ได้ขึ้น
ก็ได้ขึ้นไงเท่าที่ตอนแรก
2 บาทเนี่ยนะ
2 ถึง 16 บาท
ก็ยังดีกว่า
ปัตตานี 2บาท
อืม
ได้ขึ้นดีกว่าไม่ได้ขึ้นเป็นของขวัญคริสต์มาสที่เบาๆ
อืม
ไม่ใช่คือคำถามก็คือว่าไอ้สูตรคำนวณที่คุณใช้เป็นฐานในการคำนวณมาเนี่ยถ้าคุณอ้างอิงปี63 64ทุกครั้งเนี่ยนะมันไม่มีขึ้นได้กี่บาทหรอกเพราะปี
ครับ
อืม
63 64
มัน
ครับ
ตัวเลขมันติดลบ
หนักที่โควิดอืม
ครับก็เอาเท่าเทียมเรื่องอื่นไปก่อนนี่คือประเด็น
อืม
คราวนี้คืออย่างนี้ คือมันมี ก็ต้องเลือกขยับไงบางเรื่องมันยังไม่คือบางเรื่องเนี่ยถ้าเอาจริงอ่ะมันเหมือนอะไรอ่ะเวลาคุณทะเลาะกับคนอ่ะ คุณต้องเลือกอ่ะว่าคุณจะทะเลาะเรื่องอะไรก่อนบาง fight เขาเรียกว่า choose your fight
อืม
แล้วก็อันเนี้ย ในระบบเศรษฐกิจแบบที่ไทยมีอยู่เนี่ยแบบที่ไม่ได้ให้แรงงานมีบทบาทมากเหมือนในยุโรปอ่ะ อำนาจต่อรองอ่ะมันก็อยู่ที่
ค่ะ
ก็งี้ผมว่าแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปเลยปล่อยฟรีคือถ้าอย่างนี้ไม่ได้คือ
ภาคธุรกิจมากกว่า ไม่ได้ คือเขาไม่
ไตรภาคีไม่อยากให้รัฐแทรกแซงใช่ไหมรัฐก็ไม่แทรกแซงรัฐก็ออกกฎหมายประกันสหภาพแรงงานตั้งได้
ครับแต่ว่า
อยากสไตล์เลย
ไม่คือรัฐ
เอาไหมล่ะไตรภาคีอย่าแทรกแซงรัฐนะ
ไม่คือยังไงก็ตามเนี่ยรัฐไทยเนี่ยจะไม่ไปเข้าข้างฝ่ายซ้าย Labor Union เหมือนเมืองนอก เพราะว่า สหภาพเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขาแข็งแกร่ง
อืม
แล้วผมเข้าใจว่าในประเทศไทยเนี่ย เราไม่ได้ต้องการนำเข้าสหภาพที่แข็งแกร่งแบบนั้นเข้ามา เพราะว่าถ้านำเข้ามาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมีสไตรค์กันเยอะเหมือนยุโรป
อืม
ก็มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยคุณชูวัฒน์
แต่เศรษฐกิจเขาโตนะ
เรารักษาความเหลื่อมล้ำไว้ได้ระดับหนึ่ง <laughs> แล้วมันหล่อเลี้ยงให้ระบบเศรษฐกิจทุนนิยมของเรา
คือเราเห็นว่าเขาสไตล์แต่เศรษฐกิจเขาโตนะ
ครับ
ความวุ่นวายมีจริงแต่ว่าเศรษฐกิจเขาโตนะ
ครับครับไม่แต่ว่าวันหนึ่งแรงงานก็เป็นใหญ่แหละคือในเทรนด์ของโลกเนี่ยถ้าไม่เป็นห่วงมากนะ
ค่ะ
ของเราอาจจะช้านิดนึงในขบวนนี้ก็เปิดโอกาสให้ ผู้ซึ่งเป็นแบบนายทุนผู้ประกอบการมีความสุขสักนิดคุณชูวัฒน์
มันไม่นิดอะคุณปื้ม
อีกเดี๋ยวอีกวันหนึ่งมันก็จบ
ผม โตมาจน50 ปีแล้วมันไม่ได้นิดนะ
คือ ไม่ส่วนใหญ่ในโลกฝ่ายซ้ายจะชนะนะดูจากเทรนด์ในยุโรปเนี่ย คือของไทยมันก็ delay process นี้ได้ไม่นานเราแค่ delay นะไอ้หลายเรื่องเนี่ยถึงเวลามันพังหมดนะทุกอย่างนะฮะ
ค่ะ
คือ
คือถ้ามันช้าไปตามธรรมชาติไม่ว่ากันแต่นี่มันถ่วงไง
ตามธรรม ก็ แต่เอเชียเนี่ยสหภาพไม่แข็งแกร่งเท่ายุโรปมันเป็นอย่างนี้แล้วก็มันรักษาสิ่งนี้ไว้ได้
ค่ะทีนี้
แต่ว่า
ประชาชาติธุรกิจนะคะเขาก็ไปลองเจาะดูนะคะว่าการขึ้นค่าแรงตามมติเมื่อ 8 ธันวา 2566 ที่ขึ้น 2 ถึง 16 บาทเนี่ยนะคะมันก็จะเป็น 77 อัตรานะคะอย่างเช่นว่า 370 บาทที่มากที่สุดนะคะตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตนะคะเดิม 354 บาทนะคะอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำคือ 363 บาทเดิม 353 บาทขึ้นไป 10 บาทนะคะที่อยู่ในเรทเดียวกับกรุงเทพก็คือนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาครค่ะ
มันก็ยังมีคนซึ่งมองด้วยซ้ำไปว่ารอบที่แล้วเนี่ยสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้ไปแล้วไง คือมันมีคนที่ท่องวาทกรรมเช่นนี้ว่า
มัน10 ปีแล้วนะ
จะขึ้นพรวดพลาดมันแป๊บเดียวเองเขาเพิ่งยึดไปแต่ว่า
10 ปีเนี่ย
ยึดไปเกือบ10
คุณยิ่งลักษณ์นั้น
ถ้าคุณไป
ปีแล้ว
54นะ
ลงทุนน่ะคุณได้ 100% แล้วนะ
ครับไม่ผมกำลังจะบอกว่าในโลกเศรษฐกิจที่สหภาพแรงงานไม่แข็งแกร่งเนี่ยมันเหมือนอะไรเลยไหมฮะมันเหมือนสิ่งที่ พอปล่อยให้สหภาพแรงงานเกิดและแข็งแกร่งคราวนี้มันไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่ามันเป็นโจทย์หนึ่ง ที่ต้องของฝ่ายผมไม่รู้ฝ่ายไหนแล้วผมใช้คำจนมันสลับกันหมดแล้ว ที่จะรักษาไอ้อันนี้ไว้ เพราะว่าเมื่อวันหนึ่งเพื่อมันเป็นแบบเมืองนอกเนี่ย มันไม่มีวันกลับมาเป็นแบบนี้อีกละ
คือถ้าเกิดคุณไม่ยอมให้มีสหภาพแบบเสรีนะ
ครับ
ไม่ให้แรงงานเขารวมตัวต่อรองนะคุณต้องมีเมตตา
ถูกคุณเชื่อว่าพูดถูก
ถูกไหมถ้าคุณจะเลือกใช้วิธีนี้แรงงานมันต้องมีเมตตาคุณต้องรู้จักให้รู้จักผ่อนรู้จักเบา
ก็คือ ครับ
ผ่อนหนักผ่อนเบา
ถูก
นี่เล่นให้2 บาท
แต่ว่าผมคิดว่ามันสลับรัฐบาล ก็คือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้ไปแล้วเยอะแล้วก็สลับ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์มัน10
รัฐบาล
ปีแล้ว
นี้ให้นิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวปลายรัฐบาลนี้ค่อยขึ้นอีกขยักหนึ่ง ไม่เป็นแรงงานในไทยมันเหนื่อยผมเห็นด้วยแต่ว่ามันมี วิถีแบบค่อยเป็นค่อยไปในระบบที่มีความเหลื่อมล้ำของเราไง นะฮะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องติดตามกันนะคะสำหรับการประชุมที่ปลัดกระทรวงแรงงานเชิญผู้เกี่ยวข้องมาประชุมนะคะ ตอนนี้มาดูบทบาทของนักการเมืองท่านหนึ่งค่ะที่โลโปรไฟล์ไปนะคะในช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้งเรื่องในช่วงจัดตั้งรัฐบาลแต่ตอนนี้ comeback กลับมาแล้วค่ะคนนั้นก็คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะก็มีการประชุมพรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วก็เตรียมจัดสัญจรค่ะ2แมตช์ใหญ่ๆนะคะเพชรบูรณ์ 8 มกราแล้วก็หนองคาย 12 มกราคมค่ะ
เพชรบูรณ์กับหนองคายเนี่ยคุณตวงพรใช้คำว่าเป็นแมตช์เหมือนกับบิ๊กป้อมจะได้ออกกำลังกายแล้ว ได้ออกไปเดินแล้วก็ได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องประชาชน
ใช่
ที่ประชาชนเขาคิดถึงมาเป็นเวลา หลายเดือน
อืม
นะฮะสื่ออย่าง Daily News ก็พาดหัว Bigป้อม comeback นะฮะหลังปีใหม่จัดพปชรสัญจร Kick off เพชรบูรณ์
ฮะไป เพชรบูรณ์เนี่ยไปมอบโฉนดที่ดินโดยพลเอกประวิตรและพรรคจะไปดูเรื่องน้ำและที่ดินทำกินเอ๊ะ
เขาเน้นเป็นเหมือนรัฐ
อันนี้นโยบาย
ที่ดินทำกินอะไรอ่ะ
สปก.อะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็นี่เหมือนสมัยพลเอกประวิตรอยู่ในตำแหน่งเดิมสมัยโน้นรองนายกก็มอบที่ดินทำกินเยอะเหมือนกัน
อืม อืม
อ่าฮะ
เป็นสิ่งที่จดจำ
ค่ะก็คือเป็นการเรียกว่ายังไงอะไปขยายผลนโยบายของพรรคพลังประชารัฐที่หาเสียงเอาไว้แล้วก็บอกว่าประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะค่ะ
ครับ
คือ
ก็
อืม
สำเร็จนี่ยังงงว่าสำเร็จอย่างไร
ค่ะ
คือ มอบโฉนดคือบิ๊กป้อมเอาที่ดินส่วนตัวไปมอบให้คนอื่นหรือเปล่าใช่ปะ
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะเป็นที่ดินสปก.แล้วค่ะ
สปก.ซึ่งก็อยู่ในนโยบายของกระทรวงเกษตรใช่ไหม
ใช่ก็คือเอาเรื่องที่
อ่าฮะ เป็นกิม
รัฐมนตรีที่ผลักดันผลงานของพรรคที่หาเสียงไว้นี่แหละแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยก็เป็นกิมมิกอ่ะอืม
เป็นกิมมิคเป็นอีเวนต์นะ
อืม
ให้ ท่านผู้เฒ่าได้ มีอะไรล่ะเป็นสิริมงคล
มีกิจกรรม
ไม่ถึงกับผู้เฒ่าคุณชูวัฒน์อย่าพูดอย่างนั้น
สำหรับพรรค
มันเป็นคำที่เจ็บเกินไปไม่ อันนี้ควรถอนนะมันเป็นคำเหยียดเนี่ยไม่ดีคุณชูวัฒน์บอกผมเองว่าอย่าเหยียดใคร
เยอะ เป็นคำยกย่องเป็นคำยกย่อง
อ๋อโอเค
เป็นปูชนียบุคคลของพรรคไง
ปูอย่างนั้น
อืม
ทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ว่าพรรคได้ทำงานสัมพันธ์กับประชาชนเพราะมันเป็น
ก็โอเค
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของ กิจกรรมด้านกิจกรรมสัมพันธ์ของพรรค
อืม
โดยนำโดยคุณตรีนุชเทียนทอง
ค่ะ
แต่ว่าพรรคเขาก็ต้องอยู่ต่อไปก็ต้องมีกิจกรรมแบบนี้แหละจะไม่จัดกิจกรรมให้หัวหน้าพรรคเดินสาย พบปะพี่น้องประชาชนมันก็กระไรอยู่ไงมันก็ต้องมีกิจกรรมบ้างใช่ไหม
อืม ค่ะก็เป็นกิจกรรมในปีหน้านะคะแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะก็จะเรียกว่าไงนำทัพด้วยตัวเองไปทั้งที่เพชรบูรณ์และที่หนองคายค่ะเราจะพักช่วงนี้กันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมานายกรัฐมนตรีนะคะแม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ระหว่างการลาพักร้อนนะคะแต่ก็แสดงความเสียใจเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่จีนช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
เครื่องดื่มโกโก้ปรุงสำเร็จชนิดผงผลิตจาก